อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงอา ใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาง เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ เอา ว่าจะเว้าเรื่องได้อีกโหลดปุ๊บปั๊บโหลดเนาะแม่เนาะ ฮัลโหล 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 ว้าย เพิ่นบ่เล่นนำเลยนี่ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอเสียง FC สาวน้อยดังๆแม่จ้า อ้าโถ แม่คือตัวจริงบ่ล่ะคือตัวจริงบ่นี่หรือตัวปลอม <laughs> ตอนนี้เริ่มสับสนแล้ว เริ่มสับสนตั้งแต่ทางเขามางานนี่แหละค่ะ มาทางลัดได้แม่ ปกติคันมาทางใหญ่เนี่ยจักกิโลก็5 กิโลแม่นบ่แต่มาทางลัดโอ้ย แบบเซอร์ไพรส์แฮง มาก็มาพ้อทางขยะเทื่อนี้ ทางมาของศิลปินจังใดมาทางขยะยังว่าอยู่ ขอบคุณค่ะแม่เว้าหยอกกันแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ อ๋อแม่มาจากบ้านหนองแซมมื้อแลงไปบ่ค่ะแม่มื้อแลงไปบ่ บ้านหนองไผ่ น้องมีน้องพร้อมเติมน้องให้เพิ่นพร้อมบ้านไผ่แม่นบ่ เออแม่นค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
และขอเสียงนะคะปรบมือดังๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งของเราด้วยค่ะ ทักทายสาวน้อยของเรา นี่ FC พ่อพ่อแม่แม่ๆนะคะ เอ็นดู ลูกสาวหล่านะ น้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ
มื้ออื่นหลานเล่นอยู่ไสก่อ โอ้กองหู บ้านน้องยีนบ่แม่ ลืมหมดคิวงานแม่ สันดอกจังซี่ล่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็ลืมฮอดคนสิมานำเด้บัดนี้
อะไรนะคะแม่
ขอบคุณค่ะ
อ๋อบอลลืมดอกนะ อ้าวติดตาม FC ไปทุกที่ทั่วแดนไทย ไปไหมไปทั่วแดนไทยไหม ไป ไป มามามา อ่ะ เดี๋ยวให้แม่ๆกับน้องได้ทักทายกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราได้พูดคุยกัน แล้วก็นอกจากวันนี้ที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะดีใจแล้วก็จะบอกให้ว่า <laughs> ลากินจนว่าตอนนี้ลาบวมขึ้นแล้วเถ้าแก่น้อย
เป็นเพราะอย่างคะลูก
เป็นเพราะว่ากินแล้วมันแซ่บค่ะ
มันแซ่บนี่ มันแซ่บก็เลยบวมนิดๆหน่อยๆ
แม่นค่ะ
ปกติหนูกินสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกับอะไร
ส่วนมากก็สิกินกับมาม่าแล้วก็ แบบอาหารทั่วไปจั่งซี้นะคะ
ส้มตำไหม แซ่บบอก
แซ่บค่ะ
ระหว่างสาหร่ายกับอุ๋งอิ๋งใครแซ่บกว่ากัน
เลือกบ่ได้ค่ะ
เลือกว่าได้ <laughs> ให้ทั้งสองเนาะให้ทั้งอุ๋งอิ๋งให้ทั้งสาหร่ายเลยนะคะ วันนี้เนี่ยนอกจากที่น้องจะมามอบเสียงเพลงเพราะๆให้ฟังแล้วอย่างที่เป็นบอกไปค่ะ เดี๋ยวจะมีการจับแจกรางวัลด้วย แต่ว่าก่อนที่เราจะได้จับแจกรางวัลมอบโชคให้กับพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราได้ขึ้นมาถ่ายภาพ แล้วก็มามอบของที่ระลึกให้แก่กันและกันก่อนนะคะ โอกาสนี้ค่ะจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนค่ะ คุณวราพรกิจจารุวัฒนากูลนะคะ Department Manager of Modern Trade บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนค่ะ รวมไปถึงขอเรียนเชิญคุณณัฐพงษ์ชาญอภิชัยกิจนะคะ Marketing Manager บริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนนะคะ และนอกจากนี้แล้วค่ะต้องขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของผู้บริหารบริษัท CP Extra จำกัดมหาชนค่ะ คุณลัดดาพรศรีทา ผู้จัดการสาขาแมคโครขอนแก่นหรือคุณวีนั่นเองนะคะ และก็คุณธนพัฒน์โคศรีค่ะ ผู้จัดการแมคโครสาขานนม่วงนะคะ และน้องเด็กแดงก็มาแล้วด้วย เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางด้านผู้บริหารของเรานะคะ ได้มอบของที่ระลึกแล้วก็ให้น้องอุ๋งอิงได้ถ่ายภาพกับผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่นะ เดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิงถ่ายภาพกับผู้บริหารสักครู่หนึ่งนะคะน้องอุ๋งอิงอยู่ตรงกลางเลยค่ะลูก น้องเด็กแดงมองเห็นนะลูกนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเป็นภาพรวมก่อนก็ได้สักหนึ่งเซตนะคะ
มาทางซ้ายหน่อยครับมาทางซ้ายหน่อยน้องเด็กแดงทางซ้ายหน่อยครับ
ขยับขยับเข้าไปด้วยกันนะคะ
กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะ
กล้องกลางนะคะทีมงานอยู่ตรงนี้แล้วเอามองกล้องนะคะยิ้มหวานๆ1 2 3ค่ะ เอากดไลค์กดไลค์พร้อมกันทุกคนสักหนึ่งค่ะ1 2 3ขอบพระคุณค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ทางด้านผู้บริหารของเถ้าแก่น้อยจะขออนุญาตมอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับทางด้านผู้บริหารของบริษัท CP Extra จำกัดมหาชนนะคะแรกเริ่มนะคะ เรียนเชิญคุณวีนะคะ คุณรัตดาพรศรีทา ผู้จัดการสาขาแมคโครขอนแก่นนะคะรับมอบของที่ระลึกค่ะ เสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และลำดับถัดไปนะคะ เรียนเชิญคุณธนพัฒน์โพสีผู้จัดการแมคโครสาขาโนนม่วง รับมอบของที่ระลึกนะคะ เสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เอาละค่ะนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เดี๋ยวเราขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยกันนะคะ จะขอเรียนเชิญ ทางด้านของพ่อพ่อแม่แม่ๆนะคะ ถ่ายภาพเซลฟี่กับน้องอุ๋งอิง แล้วก็ถ่ายภาพเซลฟี่กับผู้บริหารของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเซตนี้ก่อนสักหนึ่งเซตละกันค่ะ ทีมงานเก็บภาพเซตนี้ก่อนหนึ่งเซตและเดี๋ยวให้ผู้บริหารกับน้องอุ๋งอิงหันหลังนะคะ อันนี้มองกล้องกลางนะคะ หนึ่งสองสามยิ้มค่ะ สวยๆเลย โอเคค่ะ แล้วก็เรียนเชิญท่านกลับหลังหันนะคะ ขยับมาใกล้ๆหน้ามอนิเตอร์ลำโพงสักนิดนึงค่ะ น้องเด็กแดงกลับหลังหันด้วยค่ะลูก แล้วก็อาจจะต้อง ยองๆได้ไหมคะ นั่งยองๆคุกเข่าสักนิดนึงเด็กแดงได้ไหมคะ ได้ไหมลูกเอาล่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวทีมงานจะถ่ายภาพแล้วก็เห็นด้านล่างหมดเลยนะคะอ่ะทุกคนชูเฮ่หน่อยอ่ะสองนิ้วก็ได้เฮ่ก็ได้อ่ะสองนิ้วมาสองนิ้วมาสองนิ้วมา หนึ่งสองสามเย่ยิ้มค้างไว้นะคะ คราวนี้ทุกท่านมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะเป็นอยากจะรบกวนเปิดไฟฉายให้หน่อยค่ะ เป็นทะเลดาวในเวลากลางวันโพเพนิดนึง สวยแน่นอนอ่ะเปิดไฟฉายหน่อย เปิดแฟลชกล้องหรือไฟฉายก็ได้ค่ะ เปิดทุกคนเลยค่ะ จะได้ภาพสวยๆ เพราะว่าเราไปทุกจังหวัดเราทำทะเลดาวสวยมาก ขอนแก่นอย่างน้อยหน้า เราเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าสาวขอนแก่นเนี่ยสวยแล้วทะเลดาวเราต้องสวยด้วย เปิดชูขึ้นมาเลยค่ะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนชูเลยค่ะ สวยมากนะคะโอเค ทุกคนพร้อมแล้วนะคะค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามมายิ้มวิดีโอสักนิดนึงบอกไปบอกมานะอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะบอกไปเออเอออยากได้ไฟฉายเลยนะคะ <laughs> ทีมงานนักดนตรีของเราจะเปิดไฟฉายให้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะเสียงปรบมือให้ทุกท่านหน่อยค่ะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณผู้บริหารของเรานะคะ ขอบพระคุณคุณวราพรกิจจารุวัฒนกูล Department Manager of Modern Trade นะคะ และคุณณัฐพงษ์ชันอภิชัยกิจ Marketing Manager นะคะ ของทางด้านบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชน เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสองท่านได้พักผ่อนด้านล่างเวทีนะคะ และขอขอบพระคุณทางด้านของผู้บริหาร CP บริษัท CP Extra จำกัดมหาชน คุณรัตดาพรศรีทา และคุณธนพัฒน์โพสีด้วยนะคะ ซึ่งลำดับถัดไปเรามีของมาแจก จับแจกรางวัล พี่หมอนอิงขอไม่แน่นี่ ว่าเป็นอย่าง เปิดยัง ไหนดูซิ เดี๋ยวเราจะจับแจกรางวัลเขาบอกว่าถ้าเกิดใครได้รางวัลจากมือที่น้องอุ๋งอิ๋งจับหมันๆนะคะโชคดีเฮงๆตลอดปีตลอดไปแม่นนะ แม่น แม่นบอก <laughs> อะขยับขึ้นมาข้างหน้าสักนิดนึงค่ะลูกขานี่มาอยู่ใกล้ๆพ่อแม่ใครมีหางบัตรแล้วจ้าลูก
ไม่รู้ เอา ปกติเยอะกว่านี้นะไปไหนหมดละ อย่าเฝ้ากลับแม่จ้ะบ่ทันได้มอบความม่วนให้อยู่อะ
นี่ นี่แหละมานำกันเยอะๆเนี่ย ใครมีหางบัตรโชว์ให้ดูหน่อยค่ะไหนโชว์ให้ดูหน่อยโอเค เอาล่ะพี่พริตตี้สาวสวยของเรามาแล้วเราจะจับแจกรางวัลมอบโชครางวัลแรกเป็นสาหร่ายค่ะลูกยกลัง20ลังค่ะเดี๋ยวน้องเบนประกาศตัวเลขนะใครมีตัวเลขตามที่น้องเบนบอกนะคะก็ เดินเอาหางบัตรเนี่ยไปโชว์ที่โต๊ะเถ้าแก่น้อยข้างหน้านี้เลยเดี๋ยวพี่ๆเขาจัดให้เดี๋ยวพี่ๆเขาจัดสาหร่ายยกลังให้นะคะ20รางวัลค่ะลูกน้ององอิงอ่ะด้านนี้ด้านนี้ มาเลย20รางวัลโคเลโคเลคนคน เอาละอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18อีก2ใบ19 20เรียบร้อยแล้วนี่วานหน่อย <laughs> มาค่ะประกาศรางวัลกันเลยค่ะสาหร่ายเถ้าแก่น้อยยกลัง20รางวัลนะคะท่านแรกค่ะหมายเลข00409ค่ะ ท่านที่สอง ท่านที่สองนะคะ00294ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะต้องไปหาใหม่ไปหามา ท่านที่3 00534ค่ะ ท่านที่4 00419ค่ะ ท่านที่5 00418ค่ะ ท่านที่6 00046ค่ะ ท่านที่7 00ขออภัยค่ะท่านที่7 01438ค่ะ ท่านที่8 00489ท่านที่9 01433ท่านที่10 01436ท่านที่11 00549ท่านที่12 00486ท่านที่13 01442ท่านที่14 00282ท่านที่15 01327ท่านที่16 00289ท่านที่17 00 18อุ้ย10 17 17 18 19 20เอ๊ะ ท่านที่ 17 โอเค กลับมากลับมา ท่านที่ 17 00047 ค่ะ ท่านที่ 18 00593 อันนี้ 19 ท่านที่ 19 00264 อันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คให้ จับใหม่ให้หน่อยหนึ่งรางวัล เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คส่วนที่ขาดให้นะคะ จะได้ลุ้นโชคไปด้วยกัน นี่อ่ะอีกหนึ่งรางวัล 00524 524 นี่นะคะ 20 ท่านไปรับสาหร่ายด้านข้างนะคะ ตรงโต๊ะด้านหน้าแมคโครนะ ขอบคุณค่ะ ถัดไป ถัดไปค่ะ เป็น
เยอะมาก
ตุ๊กตา